สวัสดีค่ะวันนี้เรามาดูสัตว์เลี้ยงสุนัขยอดฮิตในเมืองไทยกันนะคะ บีเกิลเป็นสุนัขล่าสัตว์ สุภาพพลังงานเหลือเฟือ เฝ้าบ้านได้ดี IQ สูง เข้ากับเด็กได้ดี ปอมเมอเรเนียนเป็นสุนัขที่อยากรู้อยากเห็นตื่นตัวอยู่เสมอ น่ารักและก็มีความสง่างาม ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์กระฉับกระเฉงฝึกง่ายมาก ตัวนี้คือสีหายาก เป็นมิตรกับคนและสัตว์ จมูกจะไวเป็นเลิศ เชาเชาตอนนี้กำลังมาแรงมาก เป็นสุนัขที่มีพละกำลังคล่องแคล่วว่องไว ตื่นตัวเสมอ เชื่อว่าเป็นสุนัขมงคลเสริมดวงค่ะ โกลเด้นรีทรีฟเวอร์เป็นสุนัขขี้เล่น ช่างประจบ เสียสละ รักเจ้าของ ชอบอยู่กับคนแล้วก็ฝึกฝนง่าย ชิวาว่าติดเจ้าของขี้ประจบ หยิ่งนิดๆ แล้วก็เห่าเก่งนะคะ ไซบีเรียนฮัสกี้เป็นสุนัขขี้เล่น เป็นมิตร เข้ากับคนง่าย แล้วก็ปรับตัวได้ดี บลูด็อกมีความอดทนสูง กล้าหาญ เป็นสุนัขที่มีความเด็ดเดี่ยว เต็มไปด้วยความตั้งใจ ปั๊กอ่อนโยนร่าเริงขี้เล่น ชอบเข้าสังคม ถึงหน้าตาจะยับย่นไปหน่อยแต่ทนร้อนไม่ค่อยได้นะคะ
คือยอร์กเชียร์พี่มันเป็นหมากระแสครับ มันหายากเพราะหนึ่งคนเล่นมันเยอะ คนเก็บก็เยอะครับเลยหายากครับ ราคาขึ้นเรื่อยๆครับ
ยอร์กเชียร์เทอเรียบอบบางกล้าหาญเป็นสุนัขเล็ก เหมาะกับบ้านที่ไม่มีเด็ก ชิสุเป็นสุนัขรักความสะอาด ตื่นตัว ขี้ประจบ และเป็นมิตรกับทุกคน